ครับร้าน GT Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมผลงานนะครับ ชุดแต่งกันชนหน้านะครับทรง Aimgain นะครับ พร้อม LED 5 จุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ครับแปดเหลี่ยมครับ พร้อม Red Eye นะครับ ผลงานเรียบเนียนนะครับ ฉ่ำถึงขีดสุดครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ครับ 0956699668 0965505504 นะครับ หรือ Line ID นะครับ GT Costume นะครับ วันนี้เราขอลาไปด้วยภาพ Honda City ปี 2008 คันนี้สวยๆนะครับ ของคุณปอครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ